สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำตัวอักษรรูปแบบไล่สีนะคะ หรือว่า gradient fill นั่นเองนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะทำง่ายมากเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เรา insert text box ขึ้นมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไปได้เลย ที่สำคัญลองปรับขนาดแล้วก็รูปแบบของตัวอักษรตามต้องการดูนะคะ เราเลือกที่ gradient fill นะคะ หลังจากนั้นตรงนี้ล่ะค่ะที่จะทำให้เราสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสีของตัวอักษร การเปลี่ยนรูปแบบของการไล่สีนะคะ จากบนลงล่าง จากล่างขึ้นบน เราสามารถปรับได้หมดเลยนะคะ แม้กระทั่งว่าเราต้องการให้มันเป็นสีในรูปแบบโปร่งแสง โปร่งใสหรือมีความเข้มข้นขึ้น ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เราได้ที่ตรงกันกับที่ต้องการแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ